ครับอ่าคลิปวิดีโอสำหรับ แก้ไขที่ดันบล็อกชงเข้าไปในตัวเครื่องไม่ได้นะครับ ก็ถ้าบล็อกชงอยู่ในลักษณะแบบนี้ ก็คือตัวกระบอกเขาจะอยู่ด้านบนแบบนี้ครับ จะไม่สามารถดันบล็อกชง ให้เข้าตัวเครื่องได้ ก็ วิธีแก้ก็ให้พี่มาปรับตรงตัวบล็อกชงนี้ก่อนครับ มันจะมีตรงนี้ ให้พี่ดันลงมาก่อน แล้วพอดันดันปุ๊บ เนี่ยครับตัวบล็อกกระบอกสูบมันจะค่อยๆเลื่อนลง ทีนี้ให้พี่ใช้สองนิ้วช่วยก็ได้แล้วทีนี้ก็ พยายามดันตอนตอนดันต้องระวังนิ้วนะครับ มันจะหนีบนิ้วได้ เนี่ยครับนี่พอเขาลงมาปุ๊บ แบบนี้ อ่ะให้พี่ดันลงมาแบบนี้ ถ้าจุดสังเกตจริงๆก็คือถ้า ตัวบล็อกมันจะกลับตำแหน่งเดิมได้ ก็คือตัวฐานตัวเนี้ยมันต้องเสมอกับตรงนี้ครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่เสมอกัน ก็ให้มาดูตัวด้านบนตรงนี้ มันยังเหลื่อมๆกันอยู่อย่างนี้ ให้พี่กดลงไปแบบนี้ครับ แล้วก็ดันให้ตัวกระบอกสูบแบบมันตรงกับรูตรงนี้ มันจะเป็นช่องที่ ผงกาแฟหรือผงชาจะหล่นลงมาเพื่อทำการสกัดน้ำ ก็นี่ครับ ตอนนี้มันอยู่ตำแหน่งนี้แล้วครับ แล้วก็จุดสังเกตต่อไปก็คือตรงนี้ ปกติถ้าตอนแรกอะตอนที่ ยังไม่ดันบล็อกชงมันจะอยู่ประมาณนี้ครับพี่ แล้วมันก็จะขึ้นไปสุด ว่าบล็อกชงมันขึ้นไปแบบนี้ อ่า ตอนนี้ก็ กลับมาที่เดิมแล้ว ก็จุดสังเกตจะมีประมาณนี้ครับพี่ แล้วก็ในตอนที่ใส่ก็อาจจะ กดตรงร่องนี้หน่อยครับพี่ ให้มันดันลงไป แล้วก็ตอนใส่ก็ค่อยบีบดันใส่เข้าไปแบบนี้ ก็จะมีเท่านี้ครับพี่สำหรับคลิปวิดีโอแก้ไข ขอบคุณครับ